แฟนเก่าของคุณเป็นคนมีอีโก้ฉะนั้นเนี่ยเราจะทําไงดีครับนะให้คนมีอีกโก้เนี่ยครับกลับมาสนใจเรามากขึ้นอธิบายอย่างนี้จริงๆ <c oughs> แล้วเนี่ยครับคนมีอีกโก้เนี่ยมีความไม่มั่นใจครับในตัวเองครับเมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองมีความไม่มั่นใจก็จะพยายามปกปิดครับความไม่มั่นใจพอปอกปิดความไม่มั่นใจจะต้องทำไงดีครับต้องทำให้ดูว่าตัวเองเนี่ยฉลาดครับพอ เขาต้องพยายามทำให้ตัวเองดูฉลาดดูเก่งดูเหนือคราวนี้พอคุณไปเถียงไปบอกว่าผิดจะทําให้คนมีอีโก้จะพยายามมีกําแพงกับคุณมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้สุดท้ายแล้วครับมันจะมาจบตรงนี้ครับต้องการการยอมรับ,รบเพราะฉะนั้นเนี่ยครับกอดอันเดียวเลยถ้าคุณจะคุยกับคนมีอีโก้เขาต้องการการยอมรับ,รบเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิวิยาทั้งหมดเลยในการทําให้คนหมดใจต้องกลับมากราบคุณอันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้ชมว่าคุณเอาตําแหน่งนี้ดีกว่ามาั้งหรือคุณจะเอาตําแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณเอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายผู้ชมมีสอนไว้ในคอร์สเป็นจิวิยาแรงๆนะหนึ่งครับเป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักกับ เลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมี6เรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงกับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งใน6ปัจจัยที่ทําให้เขาเริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ยห้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ สองครับอยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับ แต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทลละเลาะเบาแวงบนกนดัต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับเพราะงั้นเนี่ยสังรักเนี่ยราคา5,590บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสังรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ3 0 0พชีวิตถ้าซื้อแยกคอร์สราคาจะอยู่10,000อัพแต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่7 5 9ครับ และถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะอาจารย์คะแล้วถ้าหนูลองเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอะ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กราบีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสําเร็จนะทําไงดีเดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยเออไม่ใช่ของจริงนะครับเดี๋ยวเอ๊ะกลัวว่าเคสของตัวเองไม่สําเร็จครูค,ควมมีโบนัสครับ6,900บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะกลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับหกพันครับหนึ่งครับคุณมีครูคมครับเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์แคปเจอร์แจ้งที่ไลน์แอดนี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่บังบุตรด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจสมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จสองครับครูคมวางแผนเฉพาะเคสครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทํายังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทํายังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทําบึ้งทาตึงเนี่ยคุณทํายังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคําแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทําให้คุณเป็นประโยชน์เลยดีไหมสามครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้นครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำ เรดครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ยแคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ไลน์แอดคูคมเนี่ยผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันพันเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับ,รบ,นนรบที่มีมีรีวิวนี่โพสต์นี้เห็นไหมคูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจตั้งแต่พวกเราเรียนกับผู้คมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับไม่อยากทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ย อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพะอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้าและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กร,กรณีของคุณเท่านั้นครับ